และเมื่อลงจากรถบัสแล้วเนี่ยนะคะ คือบรรยากาศแรกเลยเนี่ยนะ คือไม่น่าเชื่อว่า กลางเมืองหลวงของประเทศที่เจริญแล้วอย่างเกาหลีใต้เนี่ยนะคะ จะมีเขาที่แบบทางเดินร่มรื่นมาก แล้วทุกคนเดินกันแบบ happy ต้นไม้ใหญ่โตอลังการ
ถึงแล้วค่ะถึงยอดแล้ว และนี่คือ ไหนๆคนอาจจะถามว่าไหนล่ะโซลทาวเวอร์คือเราขึ้นมาสูงแล้วไงคือตอนอยู่ข้างล่างเราจะเห็นว่ามันสูงๆเป็นแท่งๆอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะพอตอนเนี้ยก็ขึ้นมาอยู่ตรงนี้นี่ นั่นไงสะพานที่เขาไปคล้องกุญแจกัน รีบไปกันดีกว่า
แล้วเมื่อขึ้นไปถึงข้างบนแล้วก็ไม่น่าเชื่ออีกค่ะ ว่าระหว่างธรรมชาติกับความเจริญที่แบบเหมือนเป็นห้างสรรพสินค้าเลยอะคือมีแบบ Teddy Bear Museum มีคาเฟ่ให้นั่ง มีร้านอาหาร มีร้านของฝากให้ช้อปปิ้ง มีร้านเครื่องสำอาง มี game center คือมีทุกสิ่งให้คุณเลือกสรรนะคะ จะอยู่บนนั้น คือเฟ้ยว่ามันเป็นอะไรที่แบบ เหมือนค่อนข้างจะแตกต่างกันพอสมควร แต่ลงตัวแล้วก็เลิศมาก
อันเนี้ยคือใครที่เขาเป็นคู่รักกันเนี่ยนะคะเขาก็จะแบบว่าเนี่ยมีรูปแล้วก็แบบเขียนโน่นนั่นนี่อันนี้อย่างนี้ วันที่ 18 เดือน 3 ปีนี้เองอ่ะอันเนี้ย
กิจกรรมของคนที่ขึ้นไปบนโซลทาวเวอร์เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากคู่รักเขาไปคล้องกุญแจกัน ขอแนะนำเลยว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อกุญแจไปจากเมืองไทย จะเป็นอะไรที่เลิศมาก เพราะถ้าเราไปซื้อบนนั้นโอเคค่ะ กุญแจสวยจริง แต่แพงจริงอะไรจริงนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ห้ามลืมพกไปจากเมืองไทยเลย คือปากกาแล้วมีหรือที่ฝ้ายจะพลาด แต่ว่าจะคล้องกับใคร เขียนถึงใครว่าอะไรยังไง อันนี้ขอโทษด้วยค่ะ บอกไม่ได้จริงๆ มันเป็นความลับ
เสร็จแล้วแต่ไม่ให้ดูนะ
ของคนไทยเหรอ
คนไทยคิดว่านะ เนี่ย
พูดเลยของคนไทย
พลอยเจนทิพย์โสดค่ะ น่าจะเป็นของคนไทยนะคะ ได้แล้ว ขั้นตอนต่อไป โยนกอจอโยนกุญแจ ไปโยนกันตรงนู้นหรือเปล่า ทำที่คล้องให้เพียบเลย คนไทยอ่ะชัดเจนเลยอ่ะ นี่นะแล้วก็นี้ โจ๊ก นี่เพิ่งมา
โอ้ย
ไม่ใช่แล้วไม่ได้โดนหัวใคร
และเมื่อเราเพลิดเพลินกับบรรยากาศเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ก็ต้องลงจากเขาแล้วล่ะค่ะ ไหนๆก็อยู่ใกล้ๆกับแหล่งช้อปปิ้งแล้ว ก็ขอเลือกลงอีกวิธีหนึ่งก็แล้วกัน ก็คือวิธีที่คนอื่นเขาขึ้นมานั่นแหละ ก็คือลงโดยกระเช้า
นี่ไงวิธีการลงที่ไฟบอกเราจะลงกันโดย นัมซานเคเบิลคาร์รถกระเช้านั่นเอง ซื้อตั๋วกันก่อนค่ะ
เขาบอกว่าราคาไม่แพง คือถ้าเกิดว่าใครที่ขึ้นโดยกระเช้าเนี่ยนะแนะนำที่ซื้อตั๋วกลับไว้เลย เพราะว่าถ้าซื้อคู่กันเนี่ยมันจะถูกกว่า แต่ก็ไม่เป็นไร เราสบายๆอยู่แล้วก็ลงกระเช้ามานะคะ
ตอนนี้ค่ะไฟก็เพิ่งลงมาจากโซลทาวเวอร์นะคะก็คือนั่งรถกระเช้าเมื่อกี้ที่บอกแหละว่าแบบพิเศษเด็ดมากๆก็ลงมาแล้ววิวสวยมากแล้วก็ต้องเดินต่อไปอีกนิดนึงเพื่อจะไปช้อปปิ้งที่เมียงดงแต่ประเด็นคือระหว่างเนี้ยตอนเดินนะรู้สึกชอบการเดินในสถานที่แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าแบบ มันเหมือนได้เป็นส่วนหนึ่งของเขาไม่ใช่แค่เป็นนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ยได้ใช้ชีวิตแบบที่เขาใช้ได้อยู่ในสถานที่ที่เขาแบบอยู่จริงๆไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใกล้จะถึงแล้วล่ะค่ะก็เดินมาเรื่อยๆซื้อนงซื้อน้ำอะไรกินมาเรื่อยๆดูบ้านช่องมาเรื่อยๆแอบดู
ถึงสวรรค์ของผู้หญิงแล้วล่ะค่ะ เมียงดงนั่นเอง
อยากจะกรี๊ดดังๆ
ก็เป็นอะไรไปไม่ได้ค่ะ นอกจากช้อปปิ้งช้อปปิ้งแล้วก็ช้อปปิ้งซึ่งตรงนี้ ไม่มีคำบรรยายอีกแล้วค่ะ ดูภาพเอาเองก็แล้วกันนะคะ เชิญชมค่ะ
สวรรค์ของคนช้อปปิ้งจริง
เมียงดงเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่หลายๆ คนนั้นฝันถึงไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เพราะว่าสินค้าที่เมียงดงนั้นมีมากมายหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า ของฝาก อาหาร หรือว่า accessory เจ๋งๆ ผู้ชายและผู้หญิงก็สามารถมาเดินได้ และสามารถเดินได้ทั้งวันครับ เพราะว่าเมียงดงจะเปิดบริการตั้งแต่ช่วงสายไปจนถึง4ทุ่มด้วยกัน เป็นไงครับ เสียตังค์ไปเท่าไหร่แล้วครับ
เยอะนะคะ คิดว่าไม่คุ้มค่าตัวละ